สร้างคนให้เป็นพระอะ ตั้งใจคนให้เป็นพระจริงๆอะ อานิสงส์มันมาก เนาะอย่างพวกเราก็ช่วยกันสละก็ช่วยกันเลี้ยงดูดูแลมันก็อานิสงส์มาก ประพฤติปฏิบัติใครสละมาก็อานิสงส์มาก เพราะว่าสิ่งที่สละออกมาเนี่ยมันไม่เป็นเพื่อการก่อเวรก่อกรรมก่อทุกข์ก่อโทษก่อความผูกพันหรือเวียนว่ายตายเกิด แต่เป็นเพื่อความสิ้นเกิดสิ้นยึดมั่นถือมั่น ดำรงอยู่ในศีลดำรงอยู่ในธรรม แล้วก็ มันเป็นการจาคะในทุกส่วนเลยอานิสงส์มันเลยมากกุศลที่มากที่สุดคือ กุศลที่ทำและนำพาเข้าสู่หนทางพ้นทุกข์ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก มันก็เหมือนกับการให้ทำเป็นทานอะ ธรรมะเลยเป็นสิ่งที่มีอานิสงส์มาก คือให้ทำเป็นทาน อันนี้ก็ทำทานทุกวันคือให้ทำเป็นทาน จริงๆก็ให้ไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะสอนแล้วล่ะจริงๆนะ ทุกวันนี้พูดเรื่องเดิม วนเรื่องเดิมเหลือแต่อะไรรู้ไหมพวกเราทำเอา จริงๆมันก็น่าเบื่อเนาะเบื่อไหม เบื่อไหมพี่กุล
ไม่เบื่อเจ้าค่ะ
กูละเบื่อ <laughs> มันพูดเรื่องเดิมอ่ะนะ เข้าใจไหม มันพูดเรื่องเดิมเรื่องเดิม กี่วันก็พูดเรื่องเดิมเรื่องเดิม มันก็แปลกเนาะ แต่แม่ครูก็เข้าใจว่า มันตอนพวกเราเกิดมา เขาก็ผูกมัดพวกเราใช่ไหมเอาแค่ภพนี้ชาตินี้นะ นี่ชื่อชมพู่นะ ใช่ไหม อันนี้เป็นของลูกนะถูกไหมร่างกายนี่เป็นของลูกนะ บ้านนี้เป็นของลูกนะพ่อแม่นี่เป็นของลูกนะใช่ไหมลูกชอบกินอันนี้นะลูกชอบสีนี้นะบ้านลูกอยู่อันนี้นะโตขึ้นลูกอยากเป็นอะไรนะตอนไปโรงเรียนครูก็ถามใช่ไหม เจอไหมทุกคนโตขึ้นอยากเป็นอะไร ไอ้เราน่ะตอบไม่ได้ว่ากูอยากเป็นอะไรแต่เพื่อนตอบเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นพยาบาล อยากเป็นอะไรอ่ะมันนึกไม่ออกไอ้ที่เขาอยากกันน่ะไม่ได้อยากเป็นคืออย่างเดียวคือไม่อยากทำงาน <laughs> ก็ไม่มีใครตอบเหมือนเราก็ครูถามก็ตอบไม่ได้ว่า แบบอยากเป็นอะไรอ่ะเห็นไหม เขาเต็มแบบมีแต่สอนทุกวันทุกวันคือพ่อคูณเราได้ยินทุกวันทุกวันถูกไหมอันนี้ของเราแล้วก็พ่อคูณก็ เรียนหนังสือเก่งๆเพื่อจะได้เงินเยอะๆถูกไหม ชีวิตที่จะได้มีเป็นสุขจะได้ร่ำรวยสร้างฐานะให้ตัวเองจะได้ไม่ลำบาก เลือกแฟนก็เลือกดีๆนะใช่ไหมหาคู่ครองดีๆแหมมันวาดฝันกับชีวิตมันสวยมากเลยเนาะ แล้วต้องเป็น step แบบนั้นเลยเนาะ เราก็โดนใส่เขาเรียกว่าอะไร โดนป้ายยาเรียกเขาป้ายยาดีกว่าเข้าใจปะ ป้ายยาทุกวันน่ะ ตอนนี้ เรากำลังป้ายยาพวกเธอเหมือนกันนะเปลี่ยนทาง
เปลี่ยนนะ
เข้าใจไหมเปลี่ยนทางคือป้ายยา ก็เลยคิดว่าพี่โกอายุเท่าไหร่70 กว่าตอนเข้ามาหาเราอายุเท่าไหร่
70 70ค่ะ
70ปีอะเราพูดไปแค่กี่ปีเอง มันจำมา70 ปีน่ะ
ยากเนาะ
ไม่ได้ยากขนาดนั้น70 ปีอะเราโดนใส่ด้วยความเคยชิน ถูกไหม แต่ถามว่า3 ปีอะที่เราจะเปลี่ยนพอเราเริ่มรู้แล้วนะเราได้ยินได้ฟังก็เป็นทุกขณะเหมือนกันเราไม่ต้องรู้ไปถึง70 ปีนะ ไม่จำเป็นจะต้องหูหลงมา70 ปีต้องไปล้าง70 ปีมันไม่ใช่ มันเป็นขณะจิตได้รู้เนี่ยระยะทางมันก็ย่นย่อย่นย่อย่นย่อแล้วไม่ต้องถึง70 ปีนะ กี่กับกี่การกี่อสงไขยก็แล้วแต่เมื่อได้ยินสัจธรรมความเป็นจริงอ่ะก็มีแต่ที่นี่เดี๋ยวนี้ จริงๆมันง่าย <coughs> อย่างเราบวชขึ้นมานักบวชน่ะ ความเป็นอยู่ง่ายๆเลยนะ ลืมตัวเองให้ได้ เข้าใจลืมตัวเองให้ได้ไหม ลืมทุกอย่างที่เป็นตัวเราของเราบ้านเราสามีเราลืมให้ได้ แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยพระสัทธรรม จะง่ายสุดเลย แต่ตอนนี้มันลืมตัวเองไม่ได้ มันเอาตัวเองติดตามไปทุกที่ เอาเรื่องราวในอดีตติดตามไปทุกที่และก็ปฏิบัติธรรมอย่างมีความหวัง การปฏิบัติธรรมต้องไม่มีความหวังนะ มีความหวังไม่ได้หนทางนี้ต้องไม่มีความหวังมันสวนกับโลกไหม
สวน
โลกต้องมีความหวังถึงจะมีแรงบันดาลใจถูกไหม แต่หนทางนี้มีความหวังไม่ได้เพราะมีความหวังก็จะมีผู้ทุกข์ติดตามไปดังเงาที่หวัง นั้นหนทางนี้ ไม่ได้มีความหวังแต่มีอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม ต้องมีรู้สึกตัว ต้องมีรู้สึกตัว <coughs> ใช่ไหมล่ะไม่ต้องมีความหวัง จะเรียกว่ารู้สึกตัวตะพึดตะพือก็ได้แต่ต้องรู้ให้ถูกนะ ก็รู้ที่ตัวเรา ไม่มีความหวัง เพราะความหวังก็เป็นดั่งมายา เวลาเราไม่ได้ปฏิบัติแต่ก่อนเนี่ยพอเราได้เริ่มรู้เห็นความจริงตามความเป็นจริงบ้างนะ เราชอบไปนั่งในที่ชุมชน หรือชอบแบบ ไปตลาดนะแต่ไม่ซื้อของนั่งอยู่ข้างทางหรือจอดรถอยู่ข้างทางดูอะไรรู้ไหม ดูอะไรเนาะ
ดูชีวิตเขา
ดูชีวิตเขาที่เขาหลง ไม่มีใครรู้สึกตัวเลย มีแต่คนหลงไปหมด แล้วเราเคยเป็นแม่ค้าเนาะ ก็เหมือนแม่ค้าในตลาดเรียกคนซื้อของกวักคนซื้อของ กายกับใจก็ชะเง้อรอคอย พอเขาเดินผ่านไปตอนที่เรียกเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสซื้อไหมคะผัก5 บาทผัก10 บาทพอเขาเดินผ่านไปใจสุดหดอยู่อย่างเงี้ย โอ้โหมัน เกิดมาทำไม อยากจะเดินเข้าไปบอกว่า เกิดมาทำไมเนี่ย เกิดมาแล้วมาเป็นอย่างนี้เอาสุขและทุกข์ไปฝากไว้กับคนอื่นน่ะ เกิดมาแล้วก็อยู่ความหวังเพราะว่าต้องการหล่อเลี้ยงอะไร หล่อเลี้ยงชีวิตหล่อเลี้ยงตัวเองแล้วก็หล่อเลี้ยง ครอบครัวอยากให้ครอบครัวมีความสุขแต่ไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองไม่มี ก็เลยมุ่งมั่นหาเลี้ยงชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อให้ตนเอง ไม่ลำบาก เพื่อให้ตัวเองสุขสบายเพื่อให้ครอบครัวอยู่สุขสบายถูกไหมมันโดนหลอกไหม นั่งดูอย่างเงี้ยจนจิตมันตกผลึกอ่ะเข้าใจป่ะ มันตกผลึกมันเห็นซ้ำเห็นซ้ำมันหายากที่ในโลกนี้มันจะมีความรู้สึกตัว มันจะมีสติมันสวนกันโดยสิ้นเชิงเลย มนุษย์พร้อมที่จะหลับไหลอยู่ตลอดเวลา แต่พอหันตัวเองเข้ามาปฏิบัติธรรมก็ทำยังไงรู้ไหม ทำไงบังคับกาย บังคับจิตถูกไหม อย่างที่เราเข้าไปแรกๆอ่ะเราเข้าสู่วงการนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดินจงกรมเนาะ ยกขาก้าวนึงอ่ะ ยกหนอย่างหนอ8จังหวะแค่ก้าวเดียวที่จะยกหัวก็จะทิ่มอยู่แล้วอ่ะนะ ทำอย่างนั้นกินข้าวครึ่งวัน ก็คือกำหนดไงหนอหนอหนอถึงเข้าปากหนอเคี้ยวหนอกลืนหนอกลืนหนอลงแล้วหนอเข้าแล้วหนอ คือแบบ <laughs> มันเหนื่อยมากอะ แต่ก็มีความรู้สึกอะไรวะได้บุญไว้ได้บุญแต่บุญคืออะไรก็ไม่รู้นะ คือเชื่อตามเขาบอกกันมานะมันต้องได้บุญน่ะ ต้องถามทำยังไงวะเมื่อยก็เมื่อยชิบหาย เหนื่อยก็เหนื่อยชิบหายสงบก็ไม่สงบ มันเป็นบุญตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะก็เขาว่าเขาก็ว่าตามเขาอ่ะ ก็ไปตามเขาว่าน่ะด้วยความไม่รู้เลย สำนักนี้ไม่มีนะ สำนักนี้ไม่มีนะว่าสำนักนี้เคยสอนเดินจงกรมไหม เคยสอนเดินจงกรมไหมไม่เคยสอนเดินจงกรมนะ แค่เดินปกติแหละแต่แค่รู้เนื้อรู้ตัว นั่นคือเดินจงกรม เวลาเดินอย่างนั้นไปใช้กับชีวิตจริงได้ไหม slow life เนี่ยไอเดินอย่าง slow life 8 step จังหวะยกหนอย่างหนอกินนะใช้ได้ไหม มันจะทันเขาไหมเนี่ย แทนที่จะฝึกสติปัญญาใช่ไหมให้มันทันทุกสถานการณ์ใช่ไหมอีนี่เขาไปกันหมดแล้วยังกำหนดไม่เสร็จไฟไหม้หนอย่างหนอเดินหนอ อันนี้พูดเรื่องจริงเราเคยผ่านมา มันเอาภาษาโลกก็คือ เขาไปทำมาหากินกันหมดแล้วน่ะ ไอ้นี่ยังไม่ไปไหนเลย มันจากคนปกติทำให้เป็นคนผิดปกติไปอีกเชื่องช้า พอเชื่องช้าปุ๊บเริ่มคิดอะไรไม่ออกแล้วนะ เฉยนิ่งว่างว่างแล้วสงบ ที่ใครพูดอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกับ สยบไปเลยอ่ะพอนานๆเข้าทำไมตอนแรกก็เหมือนมีสติเนาะนั่งไปนั่งมาเริ่มเคลิ้ม เริ่มหลับ เหมือนใจมันสบายใจมันเบาสบายก็นึกว่าแบบ มันเป็นฌานหรือมันเป็นสมาธิไม่ใช่เลยมันเป็นโมหะมันเป็นภวังค์ เข้าภวังค์และที่นี้เขาเรียกว่าจิตแช่จิตแช่ก็ไม่รู้บังคับจิตก็ไม่รู้ <coughs> บังคับกายให้เดินอย่างนั้นบังคับจิตถูกไหมบังคับจิตไม่ให้คิด ใช่ไหมบังคับจิตไม่ให้รู้สึก พระพุทธเจ้าเรียกว่าทางสุดโต่งสองทางไม่ควรไปคืออันหนึ่งคือโลกก็คือ ง่ายๆภาษาคือเผลอไปเลยเนาะเพลินไปเลย อีกอันหนึ่งก็คือเพ่งเอาไว้ มาปฏิบัติก็เพ่งตัวเราเข้าไว้ใช่ไหมเพ่งจิตเข้าไว้เพ่งกายเข้าไว้ ไม่ได้เรียนรู้ความจริงสักทีนึง ใช่ไหม ทำกายขึ้นมาเองถูกไหมทำจิตขึ้นมาเองแล้วก็คิดเองเออเอง ทางพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเรียนรู้กายและจิตตามความเป็นจริง ได้เรียนตรงไหนอ่ะ ก็ยังไม่ได้เรียนอยู่10 ปีผ่านไปก็ยังไม่ได้เรียน ฮะยังมีแต่ท่วงท่าลีลามีแต่ action อยู่ตลอดเวลาเลย ก็ไม่รู้ว่า action นั้นนะพาไปเกิด ไม่เคยรู้เรื่อง action ไม่เคยรู้เรื่องท่วงท่าลีลาไม่เคยรู้เรื่องเจตนา ไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยกลับมารู้ที่ตัวเราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย แล้วก็หาคนที่จะพูดอย่างเงี้ยไม่มี ตอนนั้นสมัยที่เราดูหรือว่า สมัยที่เราปฏิบัติมันมีหรือเราว่าเราไม่รู้ก็ไม่รู้นะแต่เราเนี่ยเป็น ล่าแต้มอรหันต์เลยว่างั้นเถอะ ทุกจังหวัดสกลนครอุดรที่ไปบ่อยนะ สกลนครอุดร หนองคายครูบาอาจารย์อยู่แถวนั้นกันเยอะเนาะ อะไรบึงกาฬ โอ้โหไปอะ จากกรุงเทพอะไปอะตามล่าหาอรหันต์อะ โหแล้วก็ไปแบบกว่าจะพบท่านได้เนาะบางท่านอยู่ไม่อยู่ก็ไม่รู้อะ มีการบอกวัดบารมีนะ วันไหนไปเจอท่านแบบได้ฟังธรรมโอ้โหวันนี้แบบดีใจมาก ได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็หายไปอย่างนั้นแหละ เหมือนจะเข้าใจอะไรสักอย่างนะ แต่มันก็ไม่ได้เข้าใจอะไรสักอย่างแก้ทุกข์ได้ไหม ไม่ได้ แต่อันนี้ส่งที่ได้ยินได้ฟังมีไหม มีเอาทานไปถวายของอันประเสริฐมีไหมมีก็ไอ้ตรงนั้นแหละที่มันสะสมมา ก็เที่ยวตะเวนหาครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยแหละเที่ยวไปทั่ว ตรงไหนดีไปหมด ไม่เคยรู้เลยอ่ะว่าความพ้นทุกข์มันอยู่ข้างในอ่ะ แค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวเดียว10 ปีแล้วเราน่ะ นั้นจงยินดีไว้วันถึง10 ปียังปฏิบัติอ่ะ20โอ้มึง กลับลำไม่ได้แล้วมั้ง เรา10 ปีอะกว่าเราจะกลับลำได้อะ กลับลำได้คือแค่รู้ว่าทางพ้นทุกข์ในตัวเรานะ โอ้โหแค่นี้หนทางเหมือนย่นย่อมา 50% แล้วนะ ใช่ป่ะเลิกตามหาครูบาอาจารย์เลย มีอยู่วันหนึ่งที่เราเลิกตามหาครูบาอาจารย์ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่คือเจริญสติอยู่ตลอดเวลายืนรดน้ำต้นไม้อยู่ มันมีความรู้สึกตัวนี่แหละเห็นกายและจิตมันมาเห็นเองเห็นกายและจิต ข้างในอ่ะมันบอกขึ้นมาว่าคือจิตตสังขารตอนนั้นยังไม่รู้จิตตสังขารหรอกนะแต่ข้างในอ่ะมันมีเสียงดังขึ้นมาว่า นี่แหละพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คือสติ โอ้โหลงไปนั่งร้องไห้มือที่แบบต้นน้ำต้นไม้อ่ะสายยางอ่ะวางแล้วก็สั่นแบบ กราบตัวเองอะ ตามหาพุทธธรรมสงฆ์ได้นอกมาตั้งนานน่ะ ไม่รู้เลยว่าพุทธธรรมสงฆ์คือสติ ตอนนั้นรู้แค่นั้นนะตอนนั้นรู้แค่นั้น โคตรดีใจเลยอะมันเหมือนกับสิ่งที่เราต้องออกตะเวนตามหามันยุติสักทียุติไปครึ่งเดียวนะ มันเหมือนกับต่อไปนี้เราจะเอาแต่แค่สติ เข้าใจปะเพียงเองเพราะความรู้ความจำในมีมาหมดยัง มีมาแล้ว ก็เพียรเอาตัวเองแต่เพียรเอาตัวเองก็ไม่ได้ยินได้มาได้ฟังเรื่องสัมมาทิฏฐิอีก ขนาดรู้แล้วนะไม่ตะเวนหาครูบาอาจารย์แล้วนะแต่ก็ยังไปไม่ถูก สติแล้วยังไงต่ออ่ะ ถูกไหม มันก็พ้นทุกข์ไม่ได้อ่ะ มันก็เหมือนจะรู้เหมือนจะเข้าใจเหมือนจะวางได้มันก็ยังวางไม่ได้อ่ะ มันก็เหมือนมันติดติดขัดขัด เหมือนเดี๋ยวงงเดี๋ยวงวยเดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวไม่เข้าใจอ่ะร้องไห้มาไม่รู้เท่าไหร่นะ ปฏิบัติผิดมาไม่รู้เท่าไหร่นะติดฌานมาก็2 ปีนะ ติดความสงบมาต้อง2 ปี เหมือนคนอ่ะคือแบบสงบอย่างเดียวอ่ะเขานั่งอยู่ในรถเขาลงกันหมดนะเรายังไม่รู้เลยเขาลงจากรถแล้ว เขาก็ไม่เรียกเราด้วยไปไหนกับเพื่อนอ่ะ คือเขากลับถึงกรุงเทพแล้วอ่ะเรายังอยู่บนรถน่ะ เราเป็นถึงขนาดนั้นนะ2 ปี กว่าจะออกจากนั้นได้จิตเจริญวิปัสสนาไม่ได้เลยถึงจะรู้ว่าตัวเองหลงเป็นโมหะ มันไม่เกิดปัญญาเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ เอะอะก็นั่ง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 ที2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้น7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงข้าวไม่กิน มันจม อยู่ในความสงบมันเบามันสบาย อยู่อย่างนั้นแหละแล้วทีนี้ใครมาวุ่นวายก็ไม่หนีไปนั่งสมาธิ หนีไปห้องพระ พอตกเย็นครอบครัวกลับมาแล้วหาข้าวให้เขากินเสร็จหนีเลย พอกูจะไปปฏิบัติแล้ว ก็กินข้าวก็ทำหน้าที่ของเราเรียบร้อยแล้วอะเนาะเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่เคยรับฟังอะไรใครทั้งนั้นแหละ หนีเอาตัวเองไปปฏิบัติแล้วก็ได้แต่ความสงบ อยู่อย่างนั้นแหละเจริญปัญญาไม่ได้อันนี้ก็ผิดอีกนะ แต่ไอ้ที่ผิดมันก็เป็นทางเดิน ของแต่ละคน พอเริ่มมาปฏิบัติก็อ่ะโอเค มาเรียนรู้ที่ ตัวเราเริ่มมีสัมมาทิฏฐิเริ่มได้ยินได้ฟังก็เอาเราไปเรียนรู้อยู่ดี ก็ยังรู้เราไม่เป็น มันก็เอาเราไปเรียนรู้อยู่ดีมันก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมากลับไปกลับมาอย่างเงี้ยแต่อย่างนึงอ่ะ ที่มันทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ก็คือ ความอดทนอดกลั้น ความศรัทธาความเพียร ไม่ทิ้งพุทธเจ้า บอกแล้วว่าขอภพเดียวชาติเดียว ยังไงก็ไม่ทิ้งทิ้งไปก็ต้องกลับมาปฏิบัติอีกยังงงเหมือนเดิมไหมว่า งงเหมือนเดิมแล้วกลับมาก็คำเหมือนคำหาน้ำคำเหนื่อยไหมที่ผ่านมาแค่ภพนี้ชาตินี้ ถ้าเราไม่ปฏิบัติแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมอีกมีครอบครัวเหมือนเดิมทำอยู่หาอยู่หากินหาเงินหาทองหล่อเลี้ยงอัตตาตัวเองหล่อเลี้ยงใครก็ไม่รู้เหมือนเดิม มันไม่มีประโยชน์เลยอะ ใช่ไหมล่ะเอาวะแลกกันสักตั้งหนึ่ง ภพเดียวชาติเดียวน่ะ ไม่บรรลุไม่เป็นไรอ่ะแต่ขอให้เดินตามพระพุทธเจ้าอย่างสุดทางอ่ะ คือแบบไม่ลังเลสงสัยเราคิดว่าตอนนั้นว่าอะไรรู้ไหมถ้าถึงตอนนั้นอ่ะจิตไปถึงตรงไหนมันกลับ เขาเรียกว่าอะไรมันจะมาต่อจุดเดิมได้อ่ะ เข้าใจไหมถ้าเพียรถึงเต็มที่เข้าใจแค่นั้นเอง แต่มอบกายถวายชีวิตเลย คือแบบ ขอภพเดียวชาติเดียวไม่หวนกลับคืนสู่โลก จะทุกข์ระทมแค่ไหนแค่ไหนคือแบบความบีบบังคับใจมากแค่ไหนก็ไม่หวนกลับคืนสู่โลก ทั้งโลกภายนอกด้วยนะและข้างในด้วย ก็ตั้งมั่นอยู่อย่างเงี้ย ตั้งมั่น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  ตั้งมั่นที่จะเห็นตัวเองเรียนรู้ตัวเองพอไม่คาดหวังมันยิ่งเร็ว ไม่คาดหวังก็ยิ่งเร็วมันก็ย้อนหาตัวเองตัวเองมากขึ้นมีแต่เรื่องเดียวแล้วนี่มีรูปนามเกิดดับอย่างเดียวแต่มันไม่มีคำพูดนี้นะ <coughs> มันเป็นความเห็น เห็นแจ้ง เห็นตัวจริงของรูปนาม ที่ไม่ได้พูดว่ารูปนามเกิดดับเห็นตัวจริงของการทำงานของธรรมชาติและเข้าใจธรรมชาติจริงๆนั่นแหละจิตมันต้องเข้าใจธรรมชาติจริงๆมันถึงปล่อยมันถึงคลายภาษานะ แต่จริงๆไม่มีใครปล่อยไม่มีใครคลาย ธรรมชาติมันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ แค่มันมาหลงเข้าใจผิดไปไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวเป็นตน พอเข้าใจถูกแค่นั้นเองก็ไม่มีใครเข้าใจถูกอีก พอเข้าใจถูก ความเป็นตัวตนก็หายไป ไม่มีใครได้อะไรไม่มีใครเสียอะไร เหมือนปฏิบัติมาทั้งหมดน่ะ เพื่อหายโง่อะ อย่างเดียวเพื่อหายโง่อะ หายโง่ในกองธาตุกองขันธ์อย่างเงี้ยพอมันหายโง่แล้วมันสบาย คือแต่ก่อนเนี่ย เราให้ใครไปมันก็หวังผลประโยชน์เนาะจริงไหมเพราะมีตัวเรา พอมันไม่มีตัวเราเนี่ยมันไม่หวังผลประโยชน์มันได้แต่ให้ อยากช่วยทุกคนอยากให้ทุกคนเพราะทุกคนก็ทุกข์เหมือนเราแหละ ถูกไหม มันเกลียดใครไม่ได้อะ มันเป็นของมันเองนะ ต้องบอกว่ามันเป็นของมันเอง คือเหมือนปากว่าจะไม่เอาคนนั้นไม่เอาคนนี้แต่ก็ไม่เคยโกรธเขาอ่ะ ก็มีแต่จะให้ ชี้ทางเขาไม่ได้จูงมือเขาไม่ได้ ก็ได้แต่อุทิศได้กับเพจเมตตา ได้แต่ระลึกถึงกัน แต่ถามว่าแทบไม่มีใครช่วยใครได้เลย เพราะบุพกรรมแต่ละคนมีมากน้อยเพียงใดก็ไม่รู้ แต่หนทางนี้ไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะลำบาก ลำบากจริงๆ เหมือนเราเคยเปรียบเทียบเนี่ย แต่ก่อนเราเรียนพระไตรปิฎกเราเรียนคัมภีร์เราก็ศึกษาคัมภีร์มาเยอะ5 เล่มจากพระโอษฐ์ก็เยอะ อ่านคัมภีร์เป็นตั้งๆเลยเยอะมาก แต่พอไม่เห็นความเป็นจริงว่าเรียนรู้ที่ตัวเอง เริ่มมาเห็นตัวเองและเริ่มมาสัมผัสได้กับความเป็นอนัตตาบางขณะ ใครบอกให้เราไปเรียนอภิธรรมใครบอกให้เราเรียนคัมภีร์อีก ไม่อยู่ในหัวสมองเราเลย แต่เราไม่ค้าน มันเทียบกันไม่ได้อ่ะ เห็นตัวจริงอะแต่ยังท่องจำอยู่เนี่ยมันต่างกันมากเลยนะ เราสู้เห็นตัวจริงดีกว่าเมื่อมันประจักษ์แล้วเนี่ยว่า ความเป็นอนัตตาคืออะไรหรือรู้ทุกข์คืออะไรโอ้โหมันแจ่มแจ้งนะ มันมีกำลังรู้เลยว่าหนทางนี้พ้นทุกข์ได้ ต่อให้ใครจะว่าผิดน่ะ ก็ว่าไม่ผิด เพราะว่ามันเห็นแล้วอ่ะมันพ้นทุกข์ได้จริงอ่ะ 100% อ่ะกล้าตอบตัวเองว่าพ้นทุกข์ได้ 100% แต่ตอนนี้ตัวเองไม่พ้นทุกข์แค่นั้นเองแต่ถ้ารู้เห็นแบบเนี้ยอย่างที่พวกเราได้ยินได้ฟัง พอเริ่มรู้เห็นบ้างเป็นขณะเริ่มสัมผัสได้เป็นขณะเราว่าพ้นทุกข์ได้จริงไหม ได้จริงไหมจริง ถ้าใครมาให้น้องมานั่งเรียนคัมภีร์นั่งเรียนตำราให้ไปนั่งเรียนอภิธรรมเอาไหม ไม่รู้จะทำทำไม เข้าใจปะ มันสร้างความเนิ่นช้าไหม เพราะคัมภีร์ทั้งหมดเพื่ออะไร เรียนตัวเองอริยสัจสี่ก็เพื่ออะไรรู้ตัวเอง ใช่ไหมรู้ตัวก็คือรู้ทุกข์ รู้ว่าก้อนนี้เป็นก้อนทุกข์รู้ว่าตัวเราทั้งตัวเป็นทุกข์ทุกข์ควรกำหนดรู้ ว่ามันมีแต่สภาพทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์พ้นทุกข์ไหม พ้นทุกข์ ใช่ไหมล่ะ มันเสียเวลากันมาเยอะแล้วไง เรียนให้จบก่อนเรียนตัวเองอะให้จบก่อนจะไปเรียนตำราตอนไหนก็ได้ แต่ถึงเวลามันไม่เรียนตำราแล้ว ไม่อยากจะสร้างความเนิ่นช้าให้ใครเหมือนกัน เข้าใจไหมไม่อยากสร้างความเนิ่นช้าให้ใครเหมือนกัน นี่แหละมันเป็นสาเหตุพอมันแจ่มแจ้งกับตัวเราเองแล้วเนี่ยโอ้มันมีกำลัง และมันมีกำลังใจ ที่จะปฏิบัติ เนี่ยทุกวันนี้ก็อยู่เพื่ออะไรเพื่อเป็นกำลังใจให้เฉยๆ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นแบบอย่างว่า ความพ้นทุกข์ไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีเพศไม่มีวัย ไม่มีแก่ไม่มีหนุ่มไม่มีสาว จิตนะไม่มีเพศจิตนะไม่มีวัยไม่มีศาสนาเชื่อไหม ศาสนาที่แท้จริงคือไม่มีศาสนา เพราะถ้ายังมีจำแนกและแบ่งแยกได้อยู่จะเป็นศาสนาได้ไหม เราถามนะ วันนี้คนอินเดียนั่งอยู่ตรงนี้วันนี้คนยุโรปนั่งอยู่ตรงนี้ เนาะต่างชนชาติต่างภาษา แล้วก็ต่างประเทศ อันนี้อาจจะถือคริสต์ อันนี้อาจจะถือพุทธเนาะแต่ถามว่าทุกข์เหมือนกันไหม ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เหมือนกันคือทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะยึด ทุกข์เพราะไม่รู้จักสังขารตามความเป็นจริง ถ้ารู้จักสังขารตามความเป็นจริงพ้นทุกข์เหมือนกันไหม เอาศาสนาจริงๆก็คือการรู้ตัวนี่อะไร ศาสนาจริงๆคือการรู้ตัวถ้าพูดจริงๆก็คือรู้ตัว แต่ถ้ามาแยกศาสนานั้นเป็นอย่างนี้ศาสนานี้เป็นอย่างนั้น ไม่มีอ่ะ มันเป็นของกลางๆเขาจะเป็นของกลางๆไหมเป็นของสากลศาสนาจริงๆเป็นของสากลนะ ถ้ามีพุทธจะเป็นสากลไหม ถ้าบอกเป็นของชาวพุทธน่ะนั่นแสดงว่าคนพุทธเท่านั้นที่ต้องพ้นทุกข์ได้สิใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ใช่ ถูกไหมล่ะ ใช่ไหมถ้าใครได้รู้ความจริงพ้นทุกข์ได้หมดไหมเราโดนปิดกั้นด้วยความยึดถือในศาสนา มันเลยเข้าไม่ถึงศาสนา เหมือนที่เราเคยบอกว่าใช้พุทธะตามหาพุทธะ ใช้พุทธเจ้าอ่ะ ใช้จิตตามหาจิต ถูกไหม ใช้จิตตามหาจิตใช้ตัวเราผู้รู้อ่ะ ตัวรู้นะผู้รู้อ่ะไปตามหาผู้รู้มันจะพบไหมผู้รู้คือมันรู้ตัวเราถูกไหมล่ะมันก็ไม่มีวันพบ มันพบไม่ได้เลยอ่ะเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องแบบเนี้ยสรุปในสิ่งที่บัญญัติขึ้นมาก็บังปรมัตถสัจจะ ถูกไหม เวลาคิดมากเข้าใจมากไปกับสัญญาบังปรมัตถสัจจะไหม บัง แต่วันนี้ชาวพุทธไปศึกษาแต่เรื่องภายนอก แต่เรื่องความพ้นทุกข์จริงๆคือไม่เอา ไม่ได้เสียหายนะตรงนั้นน่ะไม่ได้เรียกว่าความเสียหายอะไร ถ้าคุณมีเวลาเยอะคุณก็เรียนไปเถอะ แต่ความพ้นทุกข์จริงๆมันต้องมารู้ตัวเรา รู้ด้านในรู้เรื่องของตัวเราถูกไหมอ่ะ ใครคิดว่าตัวเองมีเวลาน้อยเป็นผู้ไม่ประมาทก็เรียนตัวเรา เรียนจบแล้วจะไปเรียนอภิธรรมจะไปเรียนอะไรก็ได้จะอยากพูดอยากบอกจากสอนจะขอให้ตัวเองพ้นทุกข์ก่อน ขอให้ตัวเองพ้นทุกข์ไปก่อนนี่คือหนทาง นี่คือทางเดิน แล้วก็เป็นทางเดินที่ลัดสั้นตรงที่สุด เรียนรู้อย่างเงี้ยอยู่ในขณะปัจจุบัน มีแค่ในขณะปัจจุบันเท่านั้น ไม่มีตรงไหนไม่มีที่อื่น มีแค่ตรงเนี้ยที่นี่เดี๋ยวนี้จิตมีขณะเดียวแล้วหมดเลยจิตเคยเกิดขึ้นพร้อมกันสองดวงไหม ไม่เคยเกิดนะ แต่ทำไมวะมันมีเรื่องราวเยอะจัง ทั้งที่มันเกิดทีละดวงแล้วดับไปใช่ไหม แต่เราดูสิตั้งแต่ตอนนี้ถึงอายุ70เนาะ แสนเรื่องได้ไหม
<laughs> มากกว่านั้นใช่ไหม
มากกว่านั้นโอ้โหจิตไม่เคยดับเลยเนาะ ทั้งที่มันดับอยู่ทุกขณะ น่ากลัวไหม จดจำอะไรบ้างก็ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติถ้า ย้อนอดีตได้เนาะ สมมติถ้าย้อนอดีตได้โอ้โหพี่คุณคงตามล่าหาผัวในปฐพีนี้แล้ว ถ้าย้อนอดีตได้ถูกไหมคนนี้ก็ผัวฉันหมาบางตัวอาจจะเป็นผัวเธอก็ได้นะเธอเชื่อไหม แมวบางตัวเนี่ยอาจจะเป็นครูบาอาจารย์เธอก็ได้นะเธอเชื่อไหม แมวบางตัวอาจจะเป็นพ่อแม่เธอก็ได้นะคนในนี้อาจจะเป็นแม่เธอก็ได้นะระลึกชาติได้เนี่ยตายห่าเลยทีนี้ วุ่นไหมเนี่ย อันเก่าก็ดับไม่ได้แล้วระลึกชาตินี้อีกนะ ชาตินี้ก็ยังดับกรรมไม่ได้เลย เห็นไหมไปผูกอีก ผูกกรรมอีกระลึกชาติได้ขึ้นมาอีกแต่ก่อนก็ระลึกชาติได้รู้ว่าวิเศษใช่ไหม วิเศษมากเลยเนาะ คนย้อนอดีตได้ระลึกชาติบ้างโอ้โหต้องมีเจโตต้องมีอนุแต่ก่อนเราก็เข้าใจเหมือนกันโอ้โหชาตินี้แม่งยังดับไม่ได้เลย มันจะเสียเวลาไประลึกชาติทำไม ถูกไหมไปคล้ายๆไปเลือกขี้ขึ้นมากินทำไมอะนะ เปรียบเหมือนอย่างเงี้ย ระลึกชาติเหมือนกับ เธอปวดขี้อะนะ แล้วเธอก็เดินเข้าไปขี้ในป่าเนี่ย เธอขี้เสร็จเธอเดินออกมาเลยไหม เดินออกมาเลยไหม ออกมาเลยไหมออกมาเลยเธอสนใจไหม ไม่สนใจเธอจะกลับไปกินขี้เธอไหม เข้าใจไหม เพราะมันของเหม็นพระพุทธเจ้าบอกว่าพบแม้เพียงชั่วลัดนิ้วเดียวเดียวก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูดหรือขี้เยี่ยว เธอต้องเห็นนะในทุกขณะจิตที่ดับไปแล้วอะ ถ้ามาเอามาก่อฟืนก่อไฟเอามาสานต่อเป็นปฏิจจสมุปบาทก็เหมือนกับไปกินขี้นะ กลับกันไปกินของเน่าของบูดของเสีย คิดดู ถ้าระลึกชาติได้เนี่ยตายเลยนะ แต่การระลึกที่ดูที่สุดคือชาตินี้ปัจจุบัน ชาติที่แล้วก็อยู่ตรงนี้ ชาติหน้า ก็อยู่ตรงนี้ไหม จบภพชาติก็อยู่ตรงนี้ไหม ตรงนี้ในขณะปัจจุบัน ถ้ารู้ตรงนี้ต้องมีการเวลาไหม ธรรมะมันเลยเหนือการเวลา ไม่มีเวลาเพราะมันเหนือ มีภพชาติไหม มีภพชาติได้ไหม มีที่ตั้งไหม เคยได้ยินไหมว่าวิญญาณต้องไม่มีที่ตั้งต้องไม่มีที่จุติต้องไม่มีที่หมายถึงจะพ้นทุกข์ไปได้ ถ้าอย่างเงี้ยรู้ตัวอย่างเงี้ยรู้ตัวเราเนี่ยรู้ที่วิญญาณขันธ์และเห็นตัวเราทั้งตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้วิญญาณจะมีที่ตั้งที่อาศัยไหม ไม่มีพ้นทุกข์ไหม พ้น ชัดเจนไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พูดเรื่องเดิมอีก ใช่ไหม พูดแต่เรื่องเดิมนะ บางทีมันอยากจะเก็บกระเป๋าออกไปแล้วนะไม่พูดแต่เรื่องเดิมไอ้พูดเรื่องเดิมทุกวันยังไม่เข้าหัวมึงเลยอะเนาะ มันยังมีเรื่องอื่นแบบ ใช่ไหมล่ะ มันต้องเหลือเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องความพ้นทุกข์เรื่องเดียว มันถึงจะพ้นทุกข์ไปได้จริงๆนะสาธุ